ใครอยู่แถวปทุมธานีก็มาสาสกุลยิมเลยนะครับคลองสี่
คู่ท้าย
ตลาดกลางลาดสวายนะครับ ก็ทั้งมวยไทยทั้งมวยสากลเรียนที่นี่ได้ครับ แล้วก็จบคู่นี้เดี๋ยวเราจะมีการประกาศด้วยนะครับว่าใครจะ
ว่าใครดูเดือด
ได้รับรางวัลพิเศษนะครับ ทุกฝ่ายพร้อมแล้วนะครับ มุมแดงนี่เพชรโกศลนะครับ ส่วนน้ำเงินนี่ยอดฉัตร ติดตามกันครับใครจะได้รับการชูมือครับคู่นี้น้ำหนัก50กิโลกรัมนะครับ กำหนดชกนี่6ยก ตามมาตรฐานสากลเลยครับยกละ3นาที ติดตามกันนะครับเพชรโกศล ตราเบอร์1ครับ
เอาย้ายค่ายแล้วเหรอครับ
เมื่อกี้เห็น CG ขึ้นตราเบอร์1
<laughs> ย้ายค่ายแล้วเหรอครับ
มีคุณภูมิหมาป่าคันไซนะครับ เป็นสตาฟเทรนเนอร์พามา ส่วนน้ำเงินนี่พี่โอ๊ตเกียรติชาญสิงห์ครับ พี่สวัสดีพี่
ฮัลโหล ว่า เนี่ยคู่เอกกำลังต่อย ใช่ใช่
พี่หนึ่ง
ใช่ใช่ใช่นั่ง
ไม่นั่งใกล้ๆ
นั่งเลย เดี๋ยวสบายดีนะนั่งเลยสองคนคู่ซ้าย
คู่ปิดท้ายวันนี้นะครับ ออสเคโอกับ พี่ติ๊บตระกูลมวยให้เสียงบรรยาย คู่นี้มีความสำคัญมากนะครับเพราะว่า มุมแดงนี่ตอนนี้ไล่ล่าแชมเปี้ยนโลกอยู่ครับ เคยเดินทางไปจะชิงแชมป์โลกอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเจ้าของแชมป์โลกชาวญี่ปุ่นชิงติดโควิดก่อนครับเลยยังไม่ได้ชิงครับ
ชั่งน้ำหนักตรวจร่างกายเรียบร้อยแล้วด้วย ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีครับแม้ว่าจะไม่ได้ชิงครับ ถือโอกาสนะตอนนั้นทำการฟิตซ้อมที่
โอ้ย
โอ้โห ขวาเต็มๆครับบอส
โอ้นับเลยครับ โอ้โหยกแรกเท่านั้นนะครับกรรมการนับไปถึง8แต่ดู สายตาน่าจะยังไหวครับตายังไม่ลอยครับพี่ติ๊บ
จังหวะเข้าจุดพอดีครับมันไฟมันดับชั่วคราวเลยมาเป็นชุดเลยครับ เน้นลำตัวสลับบนเพชรโกศลนี่ก็มีทางด้านของเจ้าไม้ครับสุริยันอดีตแชมป์โลกครับเป็นเทรนเนอร์ส่วนตัวให้
โอ้โหดูจังหวะเช็คบินไหมเช็คบินได้ไหมครับพยายามจะไล่ไปโอ้โห ออกหมัดแรงมากนะครับเพชรโกศล
ดูครับ วันนี้ก็มีทีมงานจากญี่ปุ่นครับมาถ่ายทำการชกครั้งนี้ของเจ้าเพชรโกศลด้วยครับดูครับเดิน จะปิดเกมให้ได้เลยครับ ไม่มีเลี้ยงไข่เลยครับเพชรโกศล
ยอดฉัตรจะต้องการสูงก่อนนะครับมาตอนนี้อาการมวยยังไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่ครับเอาพยายามจะบวก โอ้โห มาทั้งบนทั้งล่างครับปิดลำบากเหลือเกินครับ
โอ้เพชรโกศลนี่มาชุดใหญ่ครับใส่แบบไม่ยั้งครับ พอดูว่าจังหวะปิดเกมไม่ได้ก็ผ่อนเกมไว้ทางด้านของเพชรโกศล
โอ้โหสนุกตื่นเต้นตั้งแต่ยกแรกเลยนะครับ สมราคาคู่เอกครับ ยอดฉัตรถึงจุดนี้นี่ดูว่าน่าจะฟื้นแล้วครับแต่ว่าอย่าเพิ่งไปโดนแผลเก่าอย่าเพิ่งไปโดนซ้ำครับ
ต้องดูแล้วครับเพราะว่าเพชรโกศลนี่พอผ่อนเกมมานี่คือประมาทไม่ได้เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเขาจ้องอยู่ครับจ้องหาจังหวะครับหมดยกก่อน
เป็นโรคภูมิแพ้เป็น10 ปีแล้วนะเจ็บคอเนี่ยประจำหายใจครึ่งครึ่งปอดอะไรเงี้ยทรมานนะทางภรรยาเขาบอกลองกินนี่ดิเบอร์หนึ่งพอกินก็รู้สึกว่าเฮ้ยนอนค่อนข้างจะหลับลึกกว่าระบบการหายใจกับการนอนลึกๆหายใจดีขึ้นนะ
แต่ยังไม่เคยโดน แต่คือเบสิกวิธีการออกอะไรมันใช่เลย โอ้กระโดดต่อยแบบฮุก ไว
คู่เอกนะครับคู่เอกของรายการ ดูจังหวะขวาของเพชรโกศลครับออกแบบไหนครับ โป้งเดียวครับนับเลยครับนี่ครับ จังหวะบวกครับออส
แต่ว่า ต่างฝ่ายต่างโดนนะครับแต่ยอดฉัตรนี่โดนจังกว่าครับ โอ้และหลังจากนั้นนี่เพชรโกศลพยายามจะ ปิดเกมไวครับแต่ยังปิดไม่ได้ครับ ยอดฉัตรนี่ถือว่าท่าทรหดสอบผ่าน ตามกันต่อนะครับยกที่2ครับยอดฉัตรจะต้องเอาคืนแล้วนะครับเพราะว่ายกแรกนี่โดนนับ8ไปครับ คะแนนยกแรกแน่นอนนะครับว่าทางด้านเพชรโกศลนี่10ส่วนยอดฉัตรนี่8ครับตามกันต่อนะครับครบยกหรือไม่ครบยกครับกำหนดคู่นี้นี่6ยก ยก2เท่านั้นนะครับ ดูวิธีการเข้ามวยของเพชรโกศลครับ เบสิกค่อนข้างจะแน่นเลยนะครับอย่างที่ได้เรียนไปครับว่าเคยเกือบจะได้ชิงแชมป์โลกแล้วครับนิดเดียวเท่านั้นเอง
ขึ้นโปรแกรมชั่งน้ำหนักครับอย่างที่บอก ดูครับพยายามจะเดินเปิดเกมแต่ว่ายอดฉัตรนี่มีโต้มีเถียงนะครับมีหมัดชุดคอยสวนคืนด้วยเหมือนกันแต่ว่าดูจังหวะวงในครับ วงในดูความเร็วครับโอ้โหเพชรโกศล นี่ครับที่เกริ่นไว้ครับว่านี่คืออีกหนึ่งความหวังครับที่แฟนมวยชาวไทยครับตั้งไว้ว่าเขาจะก้าวขึ้นมาเป็นแชมป์โลกให้กับประเทศไทยครับก็คงต้องรอแล้วครับรอเวลารอโอกาสครับตอนนี้นี่ต้องบอกว่าความพร้อมนี่เกือบ 100% แล้วครับทางด้านของเพชรโกศล
ให้กำลังใจกันนะครับบ้านเราปัจจุบันนี้ปีแชมเปี้ยนโลกอยู่2คนครับ โอ้โหแม่เอาละครับจังหวะนี้แม่แต่ว่าวิธีการชกของยอดฉัตรนี่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับในการป้องกันตัวแล้วก็เอาตัวรอดครับไม่ยืนเป็นเป้านิ่ง มีหมัดขวาหน้าครับแม่แต่ว่าต้องอย่าโดนซ้ำนะครับ โอ้โหมาดูจริงๆครับเพชรโกศล
อ้าวจังหวะนี้ลื่นครับ ยอดฉัตรนี่จังหวะผ่อนหนักผ่อนเบาทำได้ดีครับแต่ว่าความเร็วครับเพชรโกศลนี่เห็นชัดเจนครับว่าเร็วกว่าครับ ต้องดูครับ พยายามเดินตัดเดินต้อนครับเพชรโกศล โอ้จังหวะนี้ครับ <laughs> ยอดฉัตร ก็ชิงเหลี่ยมแล้วครับเข้าไปประชิดตัวก่อนครับป้องกันตัวไว้ก่อนเพราะยืนห่างๆครับจังหวะความรวดเร็วความแม่นยำในเพชรโกศลนี่ดูดีครับ
มาทั้งบนทั้งล่างนะครับเพชรโกศล พยายามจะ ลงท้องครับ แต่ว่าช่วงชกของยอดฉัตรนี่ถือว่าสวยนะครับในพิกัดน้ำหนัก50กิโลกรัมครับ แขนยาวครับเป็นมวยที่เนี่ยครับลำตัวกับแขนนี่ยาว มาอีกแล้วครับโอ้โหโดนอีกแล้วครับชุดนี้
นี่ครับจังหวะโจมตีนี่มาเป็นชุดครับแล้วออกมานี่จับทางได้ยากมากครับเพราะว่าแต่ละหมัดนี่หลากหลายครับทางเพชรโกศลนะครับวงในยอดฉัตรพยายามจะป้องกันตัวจังหวะนี้ครับ <laughs> กระเด็นกระดอนติดเชือกแล้วครับ
น่สมราคาคู่เอกนะครับทั้งเพชรโกศลแล้วก็ยอดฉัตร ยกนี้นี่ดู กระชุ่มกระชวยมากขึ้นนะครับยอดฉัตร หลังจากที่โดนนับยกแรกไปครับ แต่ต้องเอาคืนหน่อยนะครับสเต็ปเท้าใช้ได้ เพชรโกศลหาช่องอยู่ครับ10วิสุดท้ายยก2ครับมีอะไรไหมครับ
แม่ทำท่าจะจู่โจมครับยอดฉัตรแต่ว่าไม่มีจังหวะครับเลยถอยเกมออกมา
อร่อยอ่ะ กินไม่หยุดเลย นี่ค่ะ หยุดไม่ได้ หยุดไม่ได้จริงความอร่อย อร่อยหยุดไม่ได้อร่อยมากๆเลยอ่ะ
เบสิกดีนะเพชรโกศล ดีดีโหว่าวิธีการชกตัดลำตัวขึ้นบน คือไม่ค่อยเห็น นักมวยไทย ไม่ค่อยเห็น แปลกตา ทรงคล้ายๆพวกฟิลิปปินส์อะไรพวกนั้นแหละ อืม อืม อืมอืมถ้ามึงอยู่โปรโมชั่นใหญ่มึงต้องแชมป์โลกสถานเดียวนะนะ
เวทีเห็นเวทีขนาดเท่านี้นี่ต้องบอกว่าถูกใจสายบู๊แล้วครับออส
เวทีจะเล็กกว่ามาตรฐานนะครับ แต่ก็ดีครับไม่ต้องไปไล่ให้เหนื่อยครับ ตามกันต่อนะครับ ยกนี้ยก3ครับเพชรโกศลกับยอดฉัตร ย้ำนะครับว่ายกแรกนี่เพชรโกศลได้จังหวะต่อยขวาได้นับ8ครับ ยกนี้เห็นอะไรมากขึ้นไหมติดตามกันเลยครับ
ยอดฉัตรเองก็ค่อยๆจูนค่อยๆปรับได้ดีขึ้นเรื่อยๆครับ ยกแรกนี้อาจจะยังไม่ทันระวังไม่ทันตั้งตัวครับไม่คาดคิดครับว่าหมัดขวาของเพชรโกศลจะเร็วขนาดนั้นครับเอาละครับจังหวะนี้นี่ครับประชิดตัวนี้ออกเป็นชุดสวยครับอ้าวโดนบวกซ้ายขึ้นเหมือนกันครับเพชรโกศล
โดนบ้างแล้วนะครับ ไม่แน่ไม่นอนนะครับคู่นี้ ต่างฝ่ายต่างโดนแต่ว่า ดูการเคลื่อนที่ของทั้งคู่ครับว่าถือว่ามีสเต็ปการเข้าออกที่ว่องไวเลยครับ
พูดถึงแต่เพชรโกศลครับยอดฉัตรขึ้นมาตรงนี้ได้นี่ก็ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วครับ แม้ว่ายกแรกจะโดนนับแต่ว่าดูครับ สามารถต่อกรกับเพชรโกศลได้ถึงตรงนี้นี่ต้องบอกว่าไม่ขี้เหร่เลยครับยอดฉัตร
เพชรโกศลก็จะประมาทไม่ได้นะครับเพราะว่าเมื่อสักครู่ก็โดนไปเหมือนกันโอ้โหหมัดขวาครับแม่แล้วตบฮุกซ้าย
ดูครับจังหวะกดขวาครับ ไม่หยุดเดินครับเพชรโกศลลุยต่อครับนี่ครับจังหวะ รู้ตัวเองครับว่าวงในครับจังหวะประชิดตัวชกได้ดีครับเลยท้าชนวงในแล้วครับ ยอดฉัตรพยายามจะล็อกแขนไว้ก่อนครับป้องกันตัว
น่าเห็นยกแรกแล้ว ผู้บรรยายสองคนนี่นึกว่าจะเป็นเกมสั้นครับแต่ถึงจุดนี้นี่ไม่ง่ายเลยนะครับสำหรับเพชรโกศลครับ
ก็มีลูกดื้อครับทางด้านของ คู่ต่อสู้ครับยอดฉัตรครับลูกดื้อนี่ถือว่าใช้ได้ครับหัวใจผ่านแล้วครับ โดนหนักๆแบบยกแรกไปแล้วยังขึ้นมาสู้ต่อได้ครับ จากนี้ไปก็ต้องดูครับวิธีการชกของยอดฉัตรครับ จะงัดทีเด็ดของตัวเองครับได้เปรียบในเรื่องของช่วงชกแล้วครับ
โอ้ย
ไม่ทันได้งัดทีเด็ดตัวเองมาใช้เลยครับยอดฉัตรโดนทีเด็ดของเพชรโกศลไปก่อนครับบอส
ไหวไหม จะหมดยกอยู่แล้วนะครับจะหมดยกอยู่แล้วครับไหวครับแล้วก็
ดู
ระฆังมาไหมครับรอดไม่รอดครับโอ้ชุดใหญ่เลยครับ
โอ้ต้องกอดครับ
มา
แต่ว่ากอดไม่อยู่ครับ เพชรโกศลไม่ปล่อยนาทีทองครับดูครับมาชุดใหญ่10 วินาทีสุดท้ายเอาแล้วครับอยู่ไม่อยู่ไหวไม่ไหวรอดไม่รอดครับยอดฉัตรพยายามป้องกันตัวพยายามป้องกันตัวโอ้โห
โอ้โห
ระฆังช่วยของจริงครับแบบนี้
มันจริงๆครับคู่นี้
สีและตัวถังครบวงจรซูบารุลำลูกกา
ดีต่อใจ
ผลงานเนี๊ยบ
มั่นใจได้
ต่อยลำตัวอ้อนสวัสดีพี่ <laughs> ไม่เจอนาน น็อกเอาอะน็อกเอา แต่108ได้อยู่นะ แต่ดูตัวมันเล็กนะ ลงตัว ได้ดูตัวไม่ใหญ่เลย แต่108นะพูดถึง108แล้วตอนนี้108ทำได้ไหม ยก4ป่ะ ตามกันต่อนะครับ เพชรโกศลนี่ ได้นับไป2นับแล้วนะครับยกที่3ได้อีก1นับครับตามกันต่อยก4นะครับเพชรโกศล มุมแดงนะครับส่วนยอดฉัตรน้ำเงินครับโอ้โหสู้กันดูเดือดเร้าใจเลยนะครับเหมาะสมกับการเป็นคู่เอกมากๆคู่นี้
ยกกาสูงครับเพชรโกศลเดินเข้าหาแบบรัดกุมครับยกนี้เพราะว่ายกที่แล้วนี่โดนบวกซ้ายไปทีครับน่าจะรู้แล้วครับว่าพลังหมัดของยอดฉัตรครับหนักแรงแค่ไหนครับดูครับยกนี้นี่เดินแบบระมัดระวังรัดกุมมากขึ้นโอ้โหขวาออกได้เร็วมากครับ
ชื่นชมยอดฉัตรนะครับโดนนับไปยกที่ผ่านมานี่โอ้เต็มเต็มเลยครับแต่ว่ายังกัดฟันลุกขึ้นมาสู้ต่อได้ครับหัวใจสอบผ่าน 100% นักมวยคนนี้ครับ
ไม่เสียของแล้วครับยอดฉัตรครับเจอเพชรโกศลวันนี้ไม่ว่าผลจะจบแบบไหนจะออกมาอย่างไรครับ เพราะว่าเพชรโกศลนี่เป็นรองแชมป์โลกระดับสูงนะครับ ของสมาคมโลก WBA ครับ
วันนี้มาดุจริงๆครับเพชรโกศล มีทั้งบนทั้งล่างครับ หวังว่า จะเช็คบินให้ได้ครับแต่ว่าโอ้โหยอดฉัตรนี่เหนียวเป็นแตงเมเลยครับ ยกแรกโดนนับยกที่แล้วโดนนับแต่ว่า ยังสู้ต่อได้เลยครับ
โอ้โหจังหวะนี้
จังหวะนี้ถ้าเป็นมวยไทยนี่โอ้ใครอยู่บนได้เปรียบเลยนะครับ
จังหวะตัวเองจะล้มครับยอดฉัตร ไปเกี่ยวเอาเพชรโกศลลงมาด้วยครับ เดินเบียดต่อเนื่องครับเพชรโกศล จิ้มหมัดซ้ายครับโอ้นี่ครับมีความเร็วครับแม่ยอดฉัตรก็พยายามเอาแท็กติกเข้ามาแล้วครับ หมุนไปหมุนมาครับ เอาเหลี่ยมมาช่วยแต่ว่าเพชรโกศลดูครับแม่เดินประชิดตัวแล้วใช้ความเร็วครับดูโอ้ยอ้าวโดนอีกแล้วครับบอส
โอ้จังหวะที่ทำแล้วนี่ ฉายเป็นชุดเลยนะครับ คือไม่ได้มาแค่หมัดสองหมัดนะครับสำหรับเพชรโกศลครับโอ้ออกทีนี่เกือบเกือบ10 หมัดครับ
มาเป็นชุดครับออกหลากหลายมากครับหมัดซ้ายหมัดขวานี่ต้องบอกว่าออกได้เป็นธรรมชาติครับ ทุกจังหวะทุกสถานการณ์ครับสามารถ พลิกสามารถดัดแปลงการออกหมัดได้ดีมากครับเพชรโกศลดูครับจังหวะนี้ต่อหัวประชิดตัววงในครับเคาะบนแล้วลงล่างสลับขึ้นบนบางชุดเอาโดนอีกแล้วครับยอดฉัตรต้องกอดเอาหัวทิ่มไปครับแม่นับไหม
โอ้ย
กรรมการยุติการชกเลยครับโอ้โหเอายังไงครับนับก่อนครับยังไม่ยุติครับนับก่อนครับ6 7 8 9 10ไม่ไหวครับโอ้โห แม่โดนเยอะครับนักมวยยังสู้อยู่ก็จริงครับแต่ว่าแม่กรรมการครับ ดูแล้วครับว่าอาการน่าเป็นห่วงแล้วครับขืนปล่อยให้สู้ต่อไปนี่อันตรายได้ครับ
โอ้โหสุดมันเลยครับ สุดท้ายท้ายสุดเช็คบินยก4ครับเพชรโกศลชนะเทคนิคน็อกเอาท์ยอดฉัตรครับ กรรมการชูมือเลยนะครับ ติดตามกันนะครับอนาคตก็คือแชมป์เป็นโลก สถาบันหลักนะครับในพิกัดน้ำหนัก108 ปอนด์ครับ
คุณนฤทธิ์แล้วก็ ตัวแทนซูบูรุ ลำลูกกา แล้วก็ใบห่อโป๊กใบห่อ
ในโอกาสนี้ครับก็เรียนเชิญครับคุณนฤทธิ์สิงห์วังชาครับเสี่ยโอ๊บอิสระอัครประชาครับแล้วก็ตัวแทนจาก
ซูบูรุลำลูกกา
ซูบารุลำลูกกาครับขึ้นให้เกียรติครับกับผู้ชนะถ่ายรูปบนเวทีด้วยครับ เรียนเชิญคุณนฤทธิ์สิงห์วังชาครับ เสี่ยโอ๊ตอิสระคำประชาแล้วก็ตัวแทนจากซูบารุลำลูกกาครับ ให้เกียรติขึ้นถ่ายรูปคู่กับนักมวยครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ
ติดตามผลงานกันนะครับ เพชรโกศลครับ อย่างที่ได้เรียนไปครับเป้าหมายหลักแชมป์เป็นโลกสถาบันหลักเท่านั้นนะครับ ในพิกัดน้ำหนักไลท์ฟลายเวทครับ108 ปอนด์โอ้โหวันนี้ มาโหดจริงๆครับ ต่อยคู่ชกนี่ร่วงไปถึง3ครั้งนะครับ พยายามสู้อย่างเต็มที่แล้วนะครับสำหรับยอดฉัตรครับแต่ว่าแรงปะทะนี่เสียเปรียบครับ ทีต่อทีเห็นชัดเลยนะครับว่าเพชรโกศลนี่ หนักหน่วงรุนแรงกว่า เรียนเชิญผู้ให้การสนับสนุนนะครับ สำหรับคู่ดูเดือดนะครับ คู่ดูเดือดนี่เป็นคู่น้องฐานทัพกับสองฝั่งโขงนะครับ น้องฐานทัพกับสองฝั่งโขงนะครับเดี๋ยวขึ้นมารับรางวัลด้วยนะครับคู่ดูเดือดประจำรายการนะครับ คู่แรกในการไลฟ์สดนะครับน้องฐานทัพกับสองฝั่งโขงครับ ติดตามผลงานของน้องทั้งคู่นะครับ แม้ว่าน้องฐานทัพจะชนะคะแนนนะครับแต่ว่าแหมสองฝั่งโขงนี่ก็ถือว่าสู้ได้ยิบตา เสียนฤทธิ์สิงห์วังชาครับชูมือครับการันตีครับ แชมป์โลกเท่านั้นครับนักมวยคนนี้ครับเพชรโกศล วันนี้นี่มา ดุจริงๆครับ ทั้งบนทั้งล่างครับตัดลำตัวก็น่ากลัวครับขึ้นบนก็รุนแรง อยู่ในการ ผลักดันสร้างสรรค์ของพี่ภูมิหมาป่าคันไซครับ แล้วก็สตาฟเทรนเนอร์อย่างสุริยันนครหลวงโปรโมชั่นครับอดีตแชมป์โลกซูเปอร์ฟลายเวทของสภามวยโลก WBC วันนี้อดีตแชมป์โลกนี่มากันเพียบเลยครับ ที่เห็นนี่มีสิริมงคล สุริยันคมพยัคฆ์ ไม่รู้ว่าพี่ระมายังครับพี่ระ เขามาแล้วครับโอ้โห แหมพี่ระมาพูดถึงพี่ระมาถึงเลยครับ ขอเสียงปรบมือให้กำลังใจพี่ระหน่อยครับเขาทรายมาแล้ว นี่ตัวเป็นๆเลยครับของจริงครับ ใครยังไม่เคยถ่ายรูปกับพี่ระถ่ายก่อนนะครับเพราะว่าจะเดินทางไปสหรัฐอเมริกาแล้วครับ
นี่ครับแหมคนหนึ่งก็เป็นตำนานครับแชมป์โลกผู้ยิ่งใหญ่ครับ อีกคนหนึ่งก็กำลังจะก้าวขึ้นเป็นแชมป์โลกครับ
น้องฐานทัพกับสองฝั่งโขงขึ้นเลยครับขึ้นเวทีเลยครับไปรับรางวัลคู่ดูเดือด ประจำรายการครับ ขึ้นเลยขึ้นเลย น้องฐานทัพกับสองฝั่งโขงขึ้นไปเลยนะครับ น้องฐานทัพมาแล้วครับสองฝั่งโขง ยังอยู่ไหมครับ ขึ้นไปรับรางวัลเลยนะครับคู่ดูเดือดตัวแทนก็ได้นะครับ ตัวแทนก็ได้นะครับ ทีมงานของสองฝั่งโขงนะครับตัวแทนก็ได้ครับ ขึ้นไปรับรางวัลพิเศษจากคู่หนึ่งเลยครับฉัตรชัยสาสกุลครับ เสียงปรบมือครับให้กับน้องฐานทัพแล้วก็สองฝั่งโขงด้วยครับ นี่คู่เดือดประจำรายการครับโอ้โหใส่กัน 10,000 บาทเลยครับโอ้โห ยินดีด้วยครับ ไว้เป็นทุนการศึกษาครับ หน้าตาหล่อมากเลยครับน้องฐานทัพต่อยมวยไทยนี่ก็ถือว่าสุดยอดนะครับ ครับ หน้าตาหล่อด้วยนะครับเชิงชกก็ถือว่าสวยงามครับต่อยมวยไทยนี่ แทบจะไม่มีตัวสู้นะครับเลยหันมาต่อยมวยสากล ก็สลับกันนะครับต่อยทั้งมวยไทยแล้วก็มวยสากลครับติดตามกันได้นะครับ ชื่อเฟซชื่ออะไรฐานทัพ ชื่อเฟซชื่ออะไรนะ เพจก็ได้ ฐานทัพเลยนะ ไปติดตามได้นะครับทางแฟนเพจฐานทัพอัครเทวาครับใครยังไม่กดติดตามในแฟนเพจของน้องเขานะครับ ติดตามมาได้ครับใครอยากจะ รู้วิธีการซ้อมนะครับวิธีการใช้ชีวิต ทำไมถึงชกเก่งแบบนี้นะครับก็ไปติดตามกันได้นะครับฐานทัพอัครเทวา แฟนเพจมีเพจส่วนตัวด้วย 10,000 บาทก็เก็บไว้เป็นทุนการศึกษานะครับ วันนี้เชื่อว่าแฟนหมัดมวยทุกท่านนี่มีความสุขกันนะครับที่ติดตามอยู่ทาง Facebook Live นะครับวันนี้ก็เป็นนัด Happy Birthday ครับ ฉลองวันเกิดของครูหนึ่งด้วยนะครับฉัตรชัยสาสกุลครับ อายุเท่าไหร่ไม่มั่นใจครับไปถามเอาเองครับแต่ว่ายังดูหนุ่มอยู่เลยครับครูหนึ่งแล้วก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับใครที่อยากจะมาเรียนมวยไทยแล้วก็มวยสากลครับอยู่แถวปทุมธานีครับมานี่เลยครับคลองสี่ ลำลูกกาคลองสี่นะครับตลาดกลางลาดสวายครับที่จอดรถเพียบ ก็มาเรียนกันได้นะครับใครอยากจะมีเบสิกเรียนแล้วอาจจะไม่ต้องไปต่อยจริงก็ได้นะครับ
อยู่ว่าแล้วตอนที่
นี่พี่ระบอกว่าดูอยู่เลยมา ใครยังไม่เคยถ่ายรูปกับพี่ระถ่ายเลยนะครับ เดี๋ยวพี่ระจะเหินฟ้าไป สหรัฐอเมริกาแล้วนะครับ ยิ่งรวยก็รวยยิ่งขึ้นไปนะครับสำหรับพี่ระ แชมป์โลกขวัญใจชาวไทยครับหมายเลขหนึ่งเลยนะครับ ป้องกันแชมป์โลกได้19 ครั้งครับ ผมติดตามทุกไฟต์เลย แม่หุ่นยังดีอยู่เลยพี่ระ สงสัยมีตัวช่วยดีนะพี่ติ๊บนะ <laughs> หุ่นยังดีอยู่เลย
กลับมาดูมีชีวิตชีวาแจ่มใสครั้งครับพี่ละ
ติดตามผลงานของเพชรโกศลกันได้นะครับ เป้าหมายก็แชมป์โลกเท่านั้นครับนี่ครับกล้องจับไปที่ พี่โอครับสิริมงคลสิงห์วังชา อดีตแชมป์โลก2รุ่นนะครับ118แล้วก็130ของสภามวยโลก โอ้วันนี้อดีตแชมป์โลกเพียบเลย ใครเป็น FC มวยสากล FC แชมป์โลกชาวไทยนี่มางานนี้งานเดียวคุ้มเลยครับไม่ต้องไปตามหาที่ไหนแล้วครับ
นี่ครับ ชนะเขาทราย ครับพี่อ้นสมีลาบนเวทีก็ยังแหมดีใจกัน ต่อเนื่องครับเพชรโกศล จำไว้ให้ดีครับ นี่คืออีกหนึ่งคนแล้วครับที่เขา ว่ากันว่าจะก้าวขึ้นมาเป็นแชมป์โลกครับให้กับประเทศไทย
ก็ลงนวมกับแชมป์โลกคนปัจจุบันทั้งสองคนเลยนะครับสำหรับเพชรโกศล คู่หนึ่งก็จับให้ลงนวมกับพวกน็อกเอาท์ CPF แล้วก็เพชรมณีด้วยนะครับหรือปัญญาประดับศรีครับซ้อมอยู่ด้วยกันลงนวมอยู่ด้วยกันนะครับ
ครับก็ขอบคุณทีมงานปีเตอร์เดนแมนนะครับ นักแสดงรูปหล่อครับวันนี้ก็พามวยมาชกด้วยครับคู่แรกได้รับชัยชนะไป
เคยขึ้นชกไทยไฟท์ด้วย เคยขึ้นชกไทยไฟท์ด้วยถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ รูปร่างช่วงชกนี่ ต้องบอกว่าสูงยาวเลยครับ
ลงเลยไหมครับ